โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีสุวิดัตชาวรุ่น Last Pirate ทุกคนสุขๆทานกันด้วยนะครับพบกับพี่อีกแล้วนะครับ วันนี้พี่จะมา spoil อัปเดตใหม่นะทุกคนจะเป็นอัปเดตอีเวนต์ฮาโลวีนนะครับทุกคนที่จะเป็นอัปเดตใหญ่นะทุกคนเดี๋ยวพี่จะพาไปส่องดูนะครับทุกคนอัปเดตอีเวนต์นี้มันจะมีอะไรเข้ามาใหม่บ้างนะครับทุกคนอันนี้คือจะพาไปดู spoil เฉยๆนะครับทุกคนว่าจะมีอะไรคร่าวๆของใหม่ครับทุกคนที่มันจะเข้ามาในอัปเดตอีเวนต์ฮาโลวีนนะครับ มาครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ในทางด้าน Discord ของ map Last Pirate กันแล้วนะครับทุกคนทางด้าน Discord นี้ก็จะเป็นทางด้านอันไหนวะอันนี้ไงทุกคน Sneak Peek นะครับทุกคน spoil ที่แอดมินเขาได้ทำการ spoil มานะครับทุกคนของอีเวนต์ฮาโลวีนเร็วๆนี้นะที่จะอัปเดตเข้ามานะครับทุกคนแล้วก็จะเป็นรูปแรกนะครับทุกคนก็จะเป็นทางด้าน อะไรนะมีค้างคาวด้วยอันนี้พี่ว่าน่าจะเป็นทางด้าน skill ของตัวค้อนตัวนี้แน่ๆครับทุกคนน่าจะเป็นอาวุธใหม่นะครับทุกคนในอัปเดตอีเวนต์ฮาโลวีนนี้นะครับทุกคนแล้วก็นี่ไงทุกคนว่าน่าจะใช่นะทุกคนนี้น่าจะเป็นทางด้าน รูปค้อนนะทุกคน2-3อันเนี่ยอันนี้น่าเป็นรูปค้อนคือรู้เลยนะครับทุกคน <laughs> ว่ามันจะมีค้อนเข้ามาใหม่นะครับทุกคนแล้วก็อันนี้นะครับทุกคนที่พี่ตื่นตาตื่นใจมากๆเลยนะครับทุกคนเพราะว่ามีแต่คนเรียกร้องหรือถามหากันเข้ามานะครับทุกคนอันนี้ก็จะเป็นทางด้าน skill เคียวนะทุกคนพี่ว่าอัปเดตอีเวนต์ฮาโลวีนนี้จะมีเคียวกลับมานะทุกคนเขาจะเอาทางด้านเคียวกลับมานะเฮ้ยเชี่ยคนดูเอาเขาจะเอาเคียวกลับมาว่ะเฮ้ยอยากได้เคียวแล้วนะครับทุกคน <laughs> แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นทางด้านเกาะใหม่นะทุกคนนี้จะเป็นทางด้านเกาะใหม่นะอันนี้น่าจะใช่นะทุกคนนี่น่าจะเป็นทางด้านเกาะใหม่นะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นบอสใหม่นะครับทุกคนถ้าพี่แบบ spoil ไปเร็วหน่อยก็ต้องขอโทษขออภัยกันด้วยนะครับ <laughs> โอ้พอดีพี่รีบนะครับทุกคนแล้วก็อันนี้คือฮาโลวีนอัปเดตอันนี้ไม่รู้นะทุกคนว่ามันจะเป็นยังไงทำไมแบบมันมีเจ้าทะเลแบบเยอะขนาดนี้ทุกคนอันนี้คือไม่แน่ใจนะหรือแอดมินเอาทำมาเล่นๆเฉยๆหรือเปล่าอันนี้คือพี่ไม่ทราบสักเท่าไหร่นะครับทุกคนแล้วก็ทางด้านอันนี้ทุกคนนี้ครับ <laughs> ก็จะเป็นทางด้านบอสตัวใหม่นะทุกคนที่จะเข้ามานะครับทุกคนแล้วก็นี่ไงเห็นไหมที่เขา spoil มาแบบภาพเบลอๆแบบเนี้ย นี่ครับทุกคนก็จะเป็นแบบหน้าตาแบบประมาณนี้ทุกคนเชดดูเฟี้ยวดูเท่ว่ะเฮ้ยเท่เท่นะดูเท่นะทุกคนนี่ครับ ก็เอ้าไม่ได้ว่ะโอ้ช่างมันเถอะครับทุกคน <laughs> ก็จะเป็นไม่รู้เนาะตัวใหญ่น่าจะตัวใหญ่ใช้ได้นะทุกคนไม่งั้นก็เทียบเท่ากับ ไอ้ต้นไม้ที่เกาะอะไรนะไอ้ดาบซีซุงซีซุยนะครับทุกคนแล้วก็อันนี้คือไม่แน่ใจว่ะทุกคนมันคืออะไรวะว่ะไม่ทราบนะทุกคนอันนี้คือไม่ทราบนะทุกคนว่ามันคืออะไรถ้าทุกคนรู้ช่วยคอมเมนต์มาบอกพี่ได้นะทุกคนว่ามันเหมือนอะไรนะทุกคนอันนี้น่าจะเป็นทางด้าน skill ดาบใหม่จริงๆด้วยนี่ไงเห็นไหมเนี่ยพี่สังเกตเห็นนิดเดียวเนี่ยไอ้ตรงเนี่ยมันเป็น ดาบยาวๆนะครับทุกคนน่าจะเป็นทางด้านดาบอันนี้นะครับทุกคน จริงๆด้วยครับทุกคนน่าจะเป็นทางด้าน skill ดาบใหม่นะครับทุกคนเชดแล้วก็ดาบโยรุนะครับทุกคนดาบโยรุเขาได้น่าจะทำการเอ้ยมันใช่ดาบโยรุหรือเปล่าวะอันนี้ถ้าไม่ใช่พี่ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะทุกคนเผื่อแบบพี่แบบไม่รู้นะทุกคนเผื่อแบบเขาทำแบบดาบโยรุแบบใหม่หรือเปล่าหรือจะเป็นทางด้านดาบใหม่อันนี้คือไม่ทราบนะทุกคนไม่แน่ใจนะพี่ไม่อยากพูดมั่วนะทุกคนแต่มันก็คล้ายโยรุอยู่นะดูดิมันสีเขียวแต่โครงสร้างมันไม่คล้ายนะทุกคนไม่แน่ใจว่ามันเป็นดาบอะไรนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ spoil วันนี้นะทุกคน spoil วันนี้นะไม่รู้นะว่ามันคืออะไรเฮียกูมีแต่ไม่รู้อันนี้คือบางอย่างพี่ก็รู้บางอย่างพี่ก็ไม่รู้นะครับทุกคนอันนี้พี่ว่ามันน่าจะคล้ายๆกับ skill ของผลใหม่หรือเปล่าหรือดาบใหม่อะไม่ดาบก็ผลนี่แหละครับทุกคน2อย่างนี้แหละครับทุกคนพี่ว่าน่าจะมีไม่มีผลใหม่หรอกครับทุกคนส่วนมากพี่เห็นแต่เขาแบบ spoil แต่พวกดาบมานะทุกคนดาบกับบอสนะครับทุกคนดาบใหม่กับบอสใหม่นะทุกคนแล้วก็ revamp rework อะไรนิดหน่อยนะครับทุกคน yes อันนี้น่าจะเป็นทางด้าน skill ดาบปะหรือ skill ผลวะไม่ดาบก็ผลนะดาบเนี่ยจะเป็นแบบค้อนหรือเปล่าอาจจะเป็น skill ค้อนหรือเปล่าอาจจะเป็นไปได้หรือไอ้ skill บอสวะ <laughs> ว่ะไม่รู้เหมือนกันนะครับทุกคนแล้วก็อะไรอีกเนี่ยอันนี้ผล Phoenix เข้ามาใหม่พี่ยังไม่ได้รีวิวเลยน้อยใจให้แอดมินนะครับทุกคนแต่ก็ช่างเหอะครับทุกคนแล้วก็จะเป็นทางด้านอันไหนวะแป๊บนึงนะครับ นี่ไงครับทุกคนนี่ครับทุกคนที่เขาได้บอกวันอัปเดตนะครับทุกคนเขาจะอัปเดตวันที่เดือนนี้นะครับทุกคนเขาจะอัปเดตวันที่9ถึงวันที่10ของเดือนนี้แล้วทุกคนบางทีการอัปเดตอาจจะล่าช้าได้นะทุกคนเผื่อแบบมันติดปัญหาพวกบั๊กอะไรต่างๆนะครับท่านผู้ชม เอาแล้วนะครับทุกคนคลิปก็จะขอจบ เพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชมถ้าทุกคนชอบคลิปนี้คนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กันด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของพี่นะสำหรับพี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ละครับบ๊ายบาย